ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ปลดก่อนปีใหม่ ไม่ได้ไปต่อ ตกงานกระทันหัน ถูกเรียกเข้าห้อง สุดท้ายบอกเลิกจ้าง เข้างานทำงานน้ำตาตกใน บริษัทอื่นเขาประกาศโบนัส บริษัทเราประกาศปลด เรียกได้ว่าหลาย ๆ บริษัทช่วงนี้กำลังประกาศแจกโบนัสพนักงาน บางบริษัทก็จัดให้หนัก ๆ สมกับที่พนักงานเหนื่อยมาทั้งปี ได้ใช้หนี้ใช้สิน ส่งให้ครอบครัว มีเงินก้อนกลับบ้านไปหาครอบครัว แต่บางบริษัทกลับต้องปลดพนักงาน ปิดกิจการไปก็มี อย่างเช่นโรงงานนี้ โดยเพจข่าวสารชลบุรีระยอง ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ปลดก่อนปีใหม่ ไม่คิดว่าจะมาตกงานกระทันหัน ถูกเรียกเข้าห้องหลายชีวิต สุดท้ายบอกเลิกจ้าง ไม่ได้ไปต่อ เช้านี้แฟนเพจรายงาน บริษัทปลดพนักงานกันอีกแล้ว ทำงานกันได้แค่ 3 เดือน ก็ไม่ได้ไปต่อแล้ว ฉะเชิงเทราสู้ๆนะครับ ปีใหม่เริ่มต้นใหม่ อย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ